อากาศสวัสดีครับผมมาวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะผมในหนึ่งคลิปในหน้า YouTube ประจำบอลเต็งของเราแหละในประจำวันของเลยในบอลเต็งวันละตัวนะผมมาวันนี้ก็กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันในวันที่ 22 เดือน 8 2026 นี้มาอยู่กันเหมือนเดิมในรายการบอลเต็งหน้า YouTube ของทีเด็ดเฮียบอยนะผมมาวันนี้คัดมาแล้วเน้นๆหมื่นคู่เช่นกันนะผม1คู่นะผมมาสำหรับคู่เมื่อวานก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะผมสำหรับพี่ไทยของเรานะผมก็ พี่ไทยให้ไปต่อราคา2ลูกควบนะผม2ลูกควบ2ลูกครึ่งก็ยิงได้แค่2เม็ดไม่กินราคานะผมเสียครึ่งไปเลยนะผมเสียครึ่งไปต้องขออภัยจริงๆนะผมต้องขออภัยจริงๆนะผมสำหรับพี่ไทยเมื่อวานนะผมมาวันนี้เรามาแก้มือกันใหม่ดีกว่าสำหรับวันนี้มาเรามาแก้มือกันหน่อยสำหรับวันนี้นะผมมา พามาดูเลยผมเนี่ยหน้าตาคร่าวๆผมก็ขึ้นเนี่ยขึ้นหน้าโปรไฟล์มาให้แล้วจะเป็นทางฝั่งของลินฟินนะผมเปิดบ้านรับการมาเยือนทางฝั่งของคลิปตันวินนะผมก็จะประมาณนี้นะผมมาเราไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าสำหรับรอบนะผมหน้า YouTube วันนี้มา แป๊บหนึ่งซุปมาเราไปดูเรื่อง rate ราคาเลยดีกว่าวันนี้นะผมเป็นบอลลีกไอร์แลนด์เหนือพรีเมียร์ลีกนะผมมาคู่นี้เตะเวลา 1:45 นะ คู่นี้เตะเวลา 1:45 นะผมทุกคนส่วน rate ราคานะผม rate ราคานะผมเจ้าบ้านฟินแลนด์นะผมเปิดต่อมานะ rate ราคาเจ้าบ้านฟินแลนด์ FC นะผมเปิดต่อมาอยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกณตอนนี้นะผมส่วนราคาน้ำนะผมเจ้าบ้านน้ำเต็มเลยนะผมเกือบล้นเลยนะผมส่วนนะผมทีมเยือนน้ำลดน้อยมากนะผมอยู่ที่ 8-7 เองนะผมถือค่อนข้างน้อยเลยส่วนสกอร์สูงต่ำคู่นี้เปิดอยู่ที่2ลูกครึ่งนะเปิดอยู่ที่2ลูกครึ่งถามว่าไปต่อได้ไหมผมมองว่ายากนะสกอร์สูงต่ำนี่ยากนะผมบอกว่าแนะนำอย่าเล่นดีกว่าแต่ถ้าจะเล่นจริงผมแนะนำให้เล่นต่ำนะก็ประมาณนี้ผมเรียนราคาก็ไม่ได้เวอร์อะไรเกินไปนะผมมาเราไปดูประวัติการพบเจอหน่อยสำหรับคู่นี้นะผมฟินแลนด์นะผมกับคิตตันวิลล่านะผมมาคู่นี้เคยเจอกันมา คู่นี้เคยเจอกันมา77นัดแล้วนะผมแต่เราขอเปลี่ยนเป็นแค่10นัดพอนะขอเปลี่ยนเป็นแค่10นัดพอมาเปลี่ยนแค่5นัดดีกว่า5นัดดูง่ายกว่ามาใน5นัดล่าสุดนี้ผมนัดล่าสุดที่เคยเจอกันมาเลย สำหรับนัดล่าสุดที่เคยเจอกันมานะผมจะเป็นทางฝั่งของฟินแลนด์คว้าชัยไปได้แต่นัดล่าสุดนี้นะผม ลินฟินนะผมไปบุกบ้านนะผมคิตตันวินนะผมก็ชนะไปได้ 2-0 เลยแต่ว่านัดนี้นะผมลินฟินมาเป็นเจ้าบ้านนะผมนัดล่าสุดนี้ลินฟินไปเป็นทีมเยือนแล้วก็ไปบุกบ้านอย่างคิตตันวินมาได้ชนะไป 2-0 ด้วยกันส่วนนัดรองนี้ผมลินฟินเป็นเจ้าบ้านแล้วก็ชนะไปได้ 1-0 นะผมคู่นี้เคยเจอกันมาเยอะพอสมควรอยู่เนาะผม power ภาษีก็อยู่ทางฝั่งของลินฟินหรือเจ้าบ้านหรือทีมต่อของเราซะมากกว่านะแค่นี้ก็ผมบอกได้แล้วว่าลินฟินค่อนข้างจะโดดเด่นกว่าในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้โดดเด่นกว่ามากนะทุกคนนะมาเราไปดูประวัติการเจอกับทีมอื่นๆกันหน่อยประวัติการพบเจอกับทีมอื่นๆกันหน่อยมาสำหรับลินฟินรวมทั้งเหย้าทั้งเยือน สำหรับลินฟินนะผมลินฟินรวมทั้งเหย้าทั้งเยือนใน 20 นัดนี้นะผมคว้าชัยไปได้นะผมในรวมทั้งเหย้าทั้งเยือน 11 นัดนะผม 11 นัดเสมอไป 4 แพ้ไป 5 เกมก็ต้องบอกว่าแพ้น้อยมากๆนะผมแพ้ไปแค่ 5 เกมอีกใน 20 นัดรวมทั้งเหย้าทั้งเยือนก็ต้องบอกว่าแพ้น้อยมากส่วนไหนลองเปลี่ยนเป็นทั้งแบบลองเปลี่ยนเป็นตอนเล่นบ้านเลยตอนเล่นบ้านก็ต้องบอกเลยนะผมว่าเล่นบ้านค่อนข้างจะโอเคเลยสำหรับลินฟินนะผมเขาเล่นบ้านค่อนข้างจะโอเคนะผมโดยรวมแล้วภาพรวมนะผม ภาพรวมนะผมใน 20 นัดที่กับการเล่นบ้านของลินฟินนั้นชนะไป 14 เกม เสมอไป 4 แพ้ไปแค่ 2 เกมเองสำหรับลินฟินก็ต้องบอกเลยว่าเล่นบ้านตัวเองค่อนข้างจะรักษาบ้านตัวเองได้ดีในระดับหนึ่งเลยส่วนหน้าล่าสุดนี้ลินฟินก็เปิดบ้านนะผมรับการมาเยือนทางฝั่งของเกตนาโวตนะผมก็ชนะเกตนาโวตไปได้4-2 เลยนะผมก็ผมบอกได้เลยว่าลินฟินเล่นบ้านตัวเองค่อนข้างจะรักษามาตรฐานกับการเล่นบ้านตัวเองได้ดีในระดับหนึ่งเลยสำหรับลินฟินไหนเราไปดูทางฝั่งทีมเยือนของลินฟินกันหน่อยหรือว่านะผมทีมเยือนคัตตันวินนั่นแหละมาของคัตตันวินนะผมใน 20 นัด ใน 20 นัดรวมทั้งเหย้าทั้งเยือนก่อนนะใน 20 นัดนี้ของคิตตันวินนะผมใน 20 นัดรวมทั้งเหย้าทั้งเยือนเลยใน 20 นัดนี้ชนะไปได้ 9 เกมนะผมเสมอไป 3 แพ้ไป 8 เกมก็แพ้เยอะอยู่นะก็แพ้เยอะอยู่นะแพ้เยอะกว่าลินฟินนิดนึงนะผมสำหรับคิตตันวิน เนี่ยลองดูกับการเล่นเยือนกันหน่อยมาก็ต้องบอกเลยว่าคิตตันวินเล่นเยือนก็ค่อนข้างจะไม่ได้แย่นะก็โอเคเลยใน 3 นัดล่าสุดนี้ก็ยังไม่แพ้กับใครนะ เพิ่งชนะมา 3 นัดติดเลยยังไม่แพ้ใครเลยมาชนะรัวๆไป 3 เกมติดเลยนะผมสำหรับนะผมคิตตันวินนัดล่าสุดนี้ก็นะผมไปบุกบ้านอย่างนิวซีซิตี้มาได้ก็ชนะนิวซีซิตี้มาได้ 3-0 เลย ส่วนรองมาผมไปบุกบ้านใหญ่อย่างลิเบิร์นดิสดิลอรี่นะผมก็ไปบุกชนะมาได้ถึง 9-0 9-0 เลยก็บอกได้ว่าผมคลิปตันวินก็เล่นทีมเยือนได้ดีเหมือนกันผมมองว่าคู่นี้สูสีสูขี้กันนะผมไม่มีใครด้อยกว่าใครและไม่มีใครเหนือกว่าใครนะผมประมาณนี้ไหนเรามาดูตารางคะแนนกันหน่อยนะผมตารางคะแนนคู่นี้ก็อันดับตารางใกล้ชิดกันเลย ใกล้ชิดกันเลยนะผมคลิปตันวินอยู่อันดับ1นะส่วนลิฟฟิลอยู่อันดับ2คู่นี้ผมบอกไม่ได้เลยว่าใครจะเก่งกว่าใครใครจะเหนือกว่าใครผมเพราะคู่นี้ค่อนข้างจะโดดเด่นพอๆกัน ก็ประมาณนี้แต่ผมมีราคาในใจแล้วนะผมใครจะตามผมตามได้เลยนะวันนี้เรามาแก้มือกันหน่อยมาสำหรับคู่นี้เรามาสรุปกันเลยดีกว่าสำหรับคู่รอบนะหน้า YouTube รายการบอลเต็งวันละตัวของเรานะผมลินฟิลกับคลิปตันวินมาฉะนั้นคู่นี้ เพราะฉะนั้นคู่นี้นะผมคู่นี้ฟังดีๆเรามาสรุปกันเลยดีกว่าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วผมก็ฝากด้วยผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทีเด็ดเฮียบอยด้วยละกันนะผมมาสำหรับคู่นี้นะผมให้นะผมให้รองคู่นี้ผมให้รองทีมเยือนหรือว่ารองคลิฟตันวิวนั่นเองนะผมในราคาครึ่งควบลูกคู่นี้ฟันธงการันตีไปทางฝั่งของทีมรองหรือว่าทีมเยือนคิตตันวินชนะคว้าชัยทางฝั่งของรินฟิล FC ไปได้แน่นอนในนัดนี้นะผมในราคาครึ่งควบลูกก็จะหนักจัดเต็มกันได้เลยสำหรับรายการบอลเต็งหนึ่งคู่หน้า YouTube วันนี้ก็มาแก้มือสำหรับคู่เมื่อวานกันหน่อยที่ให้พี่ไทยไปพี่ไทยก็ยิงนะชนะนะแต่ว่าไม่กินราคา เพราะฉะนั้นคู่นี้เรามาแก้มือให้ทุกคนกันหน่อยมาคู่นี้ผมให้รองคลิปตันวิวในราคาครึ่งควบลูกเอาไปตามเอาไปจะหนักจัดเต็มกันได้ผมมาสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผมมาสำหรับใครที่ฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่อง YouTube ทีเด็ดเฮียบอยด้วยละกันมาสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ